PK Junior FC ครับ และพานอะคาเดมี่
ครับ เดี๋ยวส่งทั้งคลิปทั้งรูปเลยครับ นี่ครับ
FC มว
แมตช์แรกนะฮะ ออนให้ก่อนนะอันนี้เป็นออนให้ก่อนตามแผนนะครับเนาะ ครับพามาดูครับ เกมการแข่งขันรอบตัดเชือกรุ่น14 ปีครับผม นี่ครับ พานอะคาเดมี่นะ
ผู้ตัดสินคู่นี้นะครับครูเจมส์นะครับกับครูฟาร์มนะครับครูเจมส์ พานพัฒน์สดสวัสดิ์นะครับแล้วก็ครูฟาร์มนะครับโรงเรียนบ้านห้วยซ่านพระพาวิทยา
นี่ครับ ใครชนะแมตช์นี้นี่รอชิงเลยนะผม
ตอนนี้เสี่ยงทายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รับ บอลบางช้าครับนะฮะสนามฟุตบอลบางช้าแม่ลาวนะฮะ
นะครับ
อำเภอแม่ลาวครับ
กรรมการก็โยนสูงเกินเดี๋ยว เหรียญหายนะครับ
นี่ครับ ใครสนใจส่งลูกส่งหลานมาเฮียนได้นะฮะ รุ่น10 12 ปีนะฮะตัง ครูบังนะฮะหรือบังช้านะเป็นฮับดูแลอยู่นะ PK Junior FC สีเทานะฮะ แล้วก็พานอะคาเดมี่สีน้ำเงินแดงครับ มาดูครับ รอบ 2หรือรอบตัดเชือกนะครับ ทีมไหนชนะ เข้าไปยืนรอชิงเลยครับ ถ้าเสมอนี่ดวลจุดโทษนะครับผมสำหรับแมตช์นี้
พานอะคาเดมี่ลองทักทายก่อนลูกนี้นะครับบอลออกหลังไป ลูกนี้หลุดแล้วโอ้โห ยิงออกไปนิดเดียวครับ บอลในรอบนี้ใครได้ประตูขึ้นนำก่อนก็โอกาสเป็นผู้ชนะสูงครับ
เป็นตอนพักที่3พัก30 นาที
ผ่านทุ่มมาครับ ผ่านทุ่มมา โอเคครับลูกนี้ยกเท้าสูงครับแน่นอนครับ กรรมการก็ นะครับเซฟนักเตะอยู่แล้วครับ การปะทะกันในเกมครับแน่นอนครับการกีฬาครับต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ปะทะกันเสร็จขอโทษขอโพยกันครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นภาพที่น่ารักครับเด็กของเรา เด็กทุกคนนะครับอนาคตก็อาจจะเป็น ทีมสโมสรบ้างอาจจะเป็นอะคาเดมี่ทีมชาติบ้างนะครับก็ ลูกหลานของเรานะครับอาจจะมีโอกาสไปถึงจุดนั้นครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ครับสำคัญครับแล้วก็ เนี่ยแหละครับสิ่งที่เราเรียนรู้ในสนามครับ เป็นไงครับลูกนี้ ไม่มีปัญหาครับผู้รักษาประตูรับไว้ได้ พีเคจูเนียร์ครับได้ครับลูกนี้เอาไงกรรมการเรียบร้อยหรือเปล่าครับในกรอบครับผู้รักษาประตูพลาดครับลูกนี้ ในหรือนอกครับ ในหรือนอกครับโอ้ น่าจะนอกกรอบครับ
นอกกรอบ ออกมาเนี่ย
คนพากก็ไม่เห็นเส้นนะครับ พากผิดก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นอกกรอบนะครับกรรมการชี้ละ ลุ้นนะครับตรงนี้ เบอร์ 10 ของพีเคจูเนียร์ครับว่าไงครับยิงไปแล้วโอ้โห
เห็นช่องครับแม่
ดูมุมแล้วยิงลูกนี้แม่นมากครับเข้าเสาสองไปเลยนะครับทำประตูให้พีเคจูเนียร์นำผ่านอะคาเดมี่ไป1-0ครับเบอร์ 10ครับเบอร์ 10เล่นดีนะครับเล่นดี ผู้เล่นที่เล่นดีครับมีน้ำใจ นะครับมีโอกาสจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในรายการนี้นะครับ ยังได้บุกต่อครับพีเคจูเนียร์แต่ผ่านอะคาเดมี่ก็ตัดได้ แล้วตอนนี้บอลคลุกคลิกอยู่กลางสนาม ทำไงครับ กองกลางแผงถึงไหมครับไม่ถึงครับ โอเค ออกข้างไป
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ผ่านโยนขึ้นหน้า ตรงนี้ ผู้ตัดสินชี้ว่าเป็นลูกเตะมุมครับ
ประตูบ่สร้างมันบังอยู่เลยบังมันบังประตูก็ยืนอยู่ที่บังเขายิงง่าย
ผ่านเตะมุมมาตรงนี้เป็นลูกสูตรครับโอ้ให้เสาสองครับเสาไกลยิง นะครับซับแบ็กมา พีเคจูเนียร์ ยังตั้งเกมไม่ได้ครับตั้งแต่นำ โดนผ่านโหมแล้วครับโหมบุกครับลูกนี้อู้ใจนิดเดียวครับ โอ้
อื้อหือ นี่ครับ
2-0 แล้วนะครับ 2-0 แล้ว
2-0 ครับแม่ คนเดิมนะฮะ
เบอร์อะไรนะลูกเมื่อกี้ยิงเบอร์อะไรครับยกมือนะครับ เบอร์ 10เหมือนเดิมนะครับ เบอร์ เวลาเปลี่ยนตัวนะลูกให้ผู้เล่นในสนามออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยเข้านะครับ ตอนนี้บอลอยู่หน้าประตู
อืม เกือบไปเหมือนกันครับ
ดันขึ้นไปกับหมอเนี่ย ดันขึ้นไปให้คน ไปอยู่ตั้งหน้าเขาก็ไปได้ยิงกัน
ในสนามก็ตอนนี้ผ่านก็ ลุกหนักเลยครับ เตะมุมมาก็ไม่มีอะไรครับ ผ่านนะครับนี่หุ้มไป โดนสกัดมา
จะมุนไปไหนนี่
ตอนนี้ โอ้ พีเคจูเนียร์ก็ยังตั้งเกมไม่ได้นะครับ
หน้าด้านหน้าเข้าไปปุ่นน่ะ
ผ่าน ลุกหนักเพื่อจะเอาประตูตีไข่แตกให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่า ยังมีเวลาครับลูกนี้ ขัดขวางการยิงนะครับโดยเข้าจากข้างหลังครับ กรรมการให้ฟาวล์
ใครก็ได้ซองกดดีๆซองแถวสองอ่ะ ไปเน้นๆเลย เนี่ยใกล้ๆเนี่ย เสาสองอ่ะเสาสองอ่ะหันกันน่ะหันก็ประตูมันไปอยู่เสาสองหันกัน ไปเข้าไปเลย
ผ่านครับ
เสาสอง
ตรงนี้
นี่งัด
ขาเดียวก็ยังติดอยู่นะครับไม่น่าเชื่อครับ ถ้าผ่านขานั้นเลยนี่
ไปทุ่ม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  มงเกียร์
เมื่อกี้เกือบครับเกือบไปครับแย่งกันครับเกือบไปไม่ให้เสียงกันนะครับ
ตัวนั้นไปละตัวที่ไปละ
จูเนียร์ครับจูเนียร์โดนมาแล้ว กองหน้าเก็บบอลได้แต่ก็เสียบอลไป ให้ขวา ทางขวาทำไงครับเลี้ยงไปตรงนี้ เลี้ยงไปโดนตัดได้ก็ยังได้บอลอยู่ครับ พีเคจูเนียร์ครับตรงนี้โอ้โห บุกไปกะเจ้าประตูที่3ครับ ตอนนี้ผ่านอะคาเดมี่ก็ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับ ยังตาม2ลูกครับ นี่ต้องตามหา ลูกตีไข่แตกให้ได้ก่อน กองหลังโยนขึ้นไปแล้วครับน่าเก็บบอลได้หรือเปล่า ผู้สองตู้โอ้โหรับติดมือเลย แล้วก็โยนมา
คนน่ะขึ้นหน้าให้กำ
ผ่านขึ้นไปแล้วครับ
ไปเลยนะ
ขึ้นไปแล้วนี่โอ้ย มันออกข้างไปนะครับตรงนี้เสียดายมาก
นี่ก็ไม่มี
ฝากน้องๆครับน้องๆตามบอลด้วยนะครับ
ใจเย็นเต้ใจเย็นค่อย ลำเลียง
พีเคจูเนียร์โยยาวมา จะให้กองหน้าเก็บครับ
มั่นใจหน่อยพี่เคย
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
กรรมการผู้ตัดสินเป่า
2-0ครับผม
หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ
พีเคจูเนียร์นำผ่าน
ตอนนี้พีเคจูเนียร์ FC ครับ
อะคาเดมี่
นำพานอะคาเดมี่อยู่2-0นะครับได้ประตูจากเบอร์
เจอกันครึ่งหลังคลิปหน้าครับ
10 ทั้ง2 ลูกครับ ถือว่าเล่นดีนะครับ